ตอนที่ 26 ดับอวิชชา ปัญหาใหญ่ของนักปฏิบัติธรรมก็คือ ไม่รู้ว่าจะตัดวงจรปฏิจจสมุปบาทตรงท่อนไหน จึงเป็นเหตุให้การปฏิบัติหลงทาง หาฝั่งพระนิพพานไม่เจอ การตัดวงจรปฏิจจะที่ถูกต้องคือตัดที่อวิชชา ในบรรดาคำถามทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับปฏิจจสมุปบาท คำถามที่จัดว่าสำคัญอันดับหนึ่งที่คนส่วนใหญ่สนใจอยากรู้มากที่สุดคือ จะตัดวงจรทุกข์ในปฏิจจสมุปบาทตรงไหน เพื่อความชัดเจนในคำตอบ ขออัญเชิญพุทธพจน์มาให้ได้ศึกษาก่อน แล้วจะอธิบายขยายความในตอนท้าย สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่นิคมของชาวเมืองกุรุ ครั้งนั้นแล พระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า น่าอัศจรรย์พระเจ้าข้า คือปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมลึกซึ้งเพียงไร ทั้งมีกระแสความลึกซึ้ง แต่ถึงอย่างนั้นก็ปรากฏเหมือนเป็นธรรมง่ายๆแก่ข้าพระองค์ ดูก่อนอานนท์ เธออย่ากล่าวอย่างนั้น ปฏิจจสมุปบาทนี้เป็นธรรมลึกซึ้ง เพราะไม่รู้ ไม่ตรัสรู้ ไม่แทงตลอดธรรมนี้ หมู่สัตว์จึงเป็นเหมือนเส้นด้ายที่ยุ่ง เป็นเหมือนกลุ่มเส้นด้ายที่เป็นปม เป็นเหมือนหญ้ามุงกระต่ายและหญ้าปล้อง ย่อมไม่ผ่านพ้นอบาย ทุคติ วินิบาต สงสาร ดูก่อนอานนท์ เมื่อภิกษุเห็นความพอใจเนืองๆในธรรมทั้งหลาย อันเป็นปัจจัยแห่งอุปาทานอยู่ ตัณหาย่อมเจริญ เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส และอุปายาสะ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ดูก่อนอานนท์ ต้นไม้ใหญ่ยืนต้นอย่างนั้น ที่นั้นบุรุษเอาจอบและภาชนะตัดต้นไม้นั้นที่โค่นต้นแล้ว ขุดลงไปคุ้ยเอารากใหญ่เล็ก แม้เท่าก้านแฝกขึ้นมา ก็เมื่อเป็นอย่างนี้ ต้นไม้ใหญ่นั้นถูกตัดเอารากขึ้นแล้ว ถูกทำให้เป็นดังตาลยอดด้วน ถึงความไม่มีไม่เกิดอีกต่อไปแม้ฉันใด อานนท์ เมื่อภิกษุเห็นโทษเนืองๆในธรรมทั้งหลาย อันเป็นปัจจัยแห่งอุปาทานอยู่ ตัณหาย่อมดับฉันนั้นเหมือนกัน เพราะตัณหาดับ อุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส และอุปายาสะจึงดับ ความดับแห่งทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ จากพุทธพจน์บทนี้ แม้ท่านจะบอกไว้ชัดเจนในฝ่ายอนุโลมว่า เมื่อเห็นความพอใจเนืองๆในธรรมทั้งหลาย อันเป็นปัจจัยแห่งอุปาทาน ตัณหาย่อมเจริญ เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรา มรณะ และทุกข์ และฝ่ายปฏิโลมว่า เมื่อเห็นโทษเนืองๆในธรรมทั้งหลาย อันเป็นปัจจัยแห่งอุปาทานอยู่ ตัณหาย่อมดับฉันนั้น เพราะตัณหาดับ อุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรา มรณะ และทุกข์จึงดับ ตัณหาและอุปาทานเป็นธรรมที่อาศัยกันเกิด ถ้าอุปมาธรรมสามอย่างนี้เหมือนต้นไม้ใหญ่ ก็เปรียบได้ดังนี้ 1. อุปาทาน เปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีพร้อมทั้งกิ่งก้านสาขาและใบ 2. ตัณหา เปรียบเหมือนรากของต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น 3. ธรรมทั้งหลาย คือความพอใจยินดีในกามคุณทั้งห้า หรือความพอใจยินดีในปิยรูปสาตรูป เปรียบเหมือนปุ๋ยบำรุงต้นไม้ใหญ่ ถ้าเป็นฝ่ายอนุโลม 4. ธรรมทั้งหลาย คือความเห็นโทษของกามคุณทั้งห้า หรือความเห็นโทษในปิยรูปสาตรูป เปรียบเหมือนสารเคมีสำหรับฆ่าต้นไม้ใหญ่ ถ้าเป็นฝ่ายปฏิโลม จากพุทธพจน์บทนี้เป็นที่ชัดเจนว่า ถ้าประสงค์จะตัดวงจรปฏิจจสมุปบาท ให้ตัดที่การกำหนดรู้ทุกข์ กำหนดเห็นโทษของกามคุณทั้งห้า หรือในปิยรูปสาตรูป ดังที่ตรัสไว้ในธรรมจักรกัปปวัตตนวรรคความย่อว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนสุดสองอย่างนี้ อันบรรพชิตไม่ควรเสพ ส่วนสุดสองอย่างนั้นเป็นไฉน คือ การประกอบตนให้พัวพันด้วยกามสุขในกามทั้งหลาย เป็นของเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง การประกอบความลำบากแก่ตน เป็นทุกข์ ไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง ข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลาง ไม่เข้าไปใกล้ส่วนสุดสองอย่างเหล่านี้ อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว กระทำจักษุ กระทำญาณ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ก็ข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลางนั้นเป็นไฉน คือ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8นี้แหละ ซึ่งได้แก่ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ เพียรชอบ ระลึกชอบ ตั้งใจมั่นชอบ ข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลางนี้แล อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว กระทำจักษุ กระทำญาณ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกขอริยสัจนี้แล คือความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ ความประจวบด้วยสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น แม้ข้อนั้นก็เป็นทุกข์ โดยย่อ อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ก็ทุกขสมุทัยอริยสัจนี้แล คือตัณหาอันทำให้มีภพใหม่ ประกอบด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความพอใจ ความเพลิดเพลินยิ่งนักในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ก็ทุกขานิโรธอริยสัจนี้แล คือความดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั่นแหละ ความสละความวาง ความปล่อย ความไม่อาลัย ก็ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้แล คืออริยมรรคประกอบด้วยองค์8ประการ ซึ่งได้แก่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขอริยสัจ ทุกขอริยสัจนั้นควรกำหนดรู้ ทุกขอริยสัจนั้นเรากำหนดรู้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนนี้ว่า นี้ทุกขสมุทยอริยสัจ ทุกขสมุทยอริยสัจนั้นควรละ ทุกขสมุทยอริยสัจนั้นเราละแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจนั้นควรกระทำให้แจ้ง ทุกขนิโรธอริยสัจนั้น เรากระทำให้แจ้งแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั้นควรเจริญ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั้นเราเจริญแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ญาณทัศนะ ความรู้ความเห็นตามความเป็นจริงมีวนสามรอบอย่างนี้ มีอาการ12ในอริยสัจสี่เหล่านี้ของเรา ยังไม่บริสุทธิ์เพียงใด เราก็ยังไม่ปฏิญาณตนว่าเป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์ เทวดาและมนุษย์เพียงนั้น ก็เมื่อใด ญาณทัศนะ ความรู้ความเห็นตามความเป็นจริง มีวนสามรอบอย่างนี้ มีอาการ12ในอริยสัจสี่เหล่านี้ของเราบริสุทธิ์ดีแล้ว เมื่อนั้นเราจึงปฏิญาณตนว่าเป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ ก็ญาณทัศนะได้บังเกิดขึ้นแก่เราว่า วิมุตติของเราไม่กำเริบ ชาตินี้เป็นชาติที่สุด บัดนี้ภพใหม่ไม่มี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้ว ภิกษุปัญจวัคคีย์ปลื้มใจ ชื่นชมภาษิตของพระผู้มีพระภาค ถ้าต้องการจะบรรลุธรรมในชาตินี้ ด้วยการพยายามตัดรากถอนโคนตัณหาอุปาทาน สิ่งที่จะต้องทำมีอยู่7ประการ คือ 1. ทุกข์ กำหนดรู้ทุกข์ทั้งหลาย ซึ่งท่านจำแนกไว้11อย่าง แต่โดยย่อมี2อย่าง คือทุกข์กายกับทุกข์ใจ ในการแสดงอนุปุพพิกถาเพื่อฟอกจิตให้สะอาด ก่อนจะแสดงอริยสัจสี่ท่านใช้คำว่าอาทีนวะ แปลว่าแสดงเรื่องโทษของกามและโทษของการเกิด การกำหนดรู้ทุกข์แบ่งลำดับการปฏิบัติได้เป็น3อย่าง 1. สุตตมยปัญญา การรู้ทุกข์ตามที่ได้เรียนรู้มา เป็นปัญญาในขั้นการรู้จักชื่อทุกข์จากผู้อื่น เป็นการพัฒนาความไม่รู้ทุกข์ เป็นความรู้ทุกข์ เปรียบเหมือนการดูภาพถ่ายน้ำตก 2. จินตามยปัญญา การพิจารณาทุกข์ตามที่เรียนรู้มาจนเกิดความเข้าใจในทุกข์ด้วยตัวเอง เป็นการยกระดับความรู้ทุกข์ เป็นความเข้าใจทุกข์ เปรียบเหมือนเดินทางไปดูน้ำตกจนได้เห็นกับตา 3. ภาวนามยปัญญา การพิจารณาทุกข์โดยการสัมผัสรู้ทุกข์ ขณะที่ทุกข์กำลังเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ เป็นการยกระดับความเข้าใจเป็นประสบการณ์ เปรียบเหมือนบุคคลเดินทางไปถึงน้ำตกแล้ว ก็ลงไปอาบและแหวกว่ายในน้ำตกด้วย การพิจารณาทุกข์ด้วยปัญญาทั้งสามอย่างนี้ กระทั่งเห็นแจ้งในทุกข์ ประดุจเอามือจุ่มลงไปในน้ำร้อนแล้วรู้สึกร้อน และรู้ปัจจัยของความร้อนด้วย การเห็นทุกข์พร้อมด้วยอาการอย่างนี้แหละ คือความหมายของคำว่าเห็นทุกข์หรือเห็นแจ้งในทุกข์ ตามกระบวนการบรรลุธรรมในอริยสัจสี่ 2. ชาติ พิจารณาเห็นเหตุเกิดของทุกข์นานับประการ มาจากการมีอัตภาพ และอัตภาพจะมีไม่ได้เลย ถ้าไม่มีการเกิด 3. ภพ พิจารณาเห็นเหตุเกิดของชาติว่ามาจากภพ คือกรรมภพและอุปัติภพ เพราะถ้าไม่มีภพ ชาติจะมีไม่ได้เลย เหมือนไม่มีพื้นดิน พืชพันธุ์ต่างๆ ก็จะไม่สามารถงอกงามได้เลย 4. ตัณหา พิจารณาเห็นเหตุเกิดของภพว่ามาจากตัณหาสาม คือกามตัณหา ภวตัณหา และวิภวตัณหา เพราะถ้าไม่มีตัณหาเป็นเหตุให้ทำกรรมต่างๆแล้ว ภพก็จะเกิดขึ้นมิได้เลย 5. อุปาทาน พิจารณาเห็นเหตุเกิดของตัณหาสามว่ามาจากอุปาทาน ถ้าไม่มีอุปาทานในกาม หรืออุปาทานในเบญจขันธ์ ตัณหาก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย 6. อวิชชา พิจารณาเห็นเหตุเกิดของอุปาทานมาจากอวิชชา เพราะถ้าเรามีวิชชาหรือปัญญาจักษุ เห็นเบญจขันธ์ตามความเป็นจริงว่าเป็นอนัตตา เราก็จะไม่หลงยึดอุปาทานขันธ์มาเป็นตัวเป็นตนเลย 7. บรรลุธรรม เมื่อพิจารณามาถึงตรงนี้ หากอบรมอินทรีย์มาดีแล้ว และเคยผ่านการพิจารณาขันธ์ห้าจนเห็นเป็นอนัตตามาก่อนแล้ว ด้วยอำนาจของธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ จิตก็จะสละอุปาทานขันธ์เข้าสู่นิโรธทันที กระบวนการบรรลุธรรมก็มีเพียงเท่านี้ ที่เหลือเป็นเพียงกระบวนการทบทวนธรรมอันได้บรรลุแล้วเท่านั้น พุทธประสงค์ในการแสดงปฏิจจสมุปบาททั้ง12ปัจจัย ถ้าจะให้สรุปเหลือเพียงอย่างเดียว ก็คือเพื่อถอดถอนอุปาทานขันธ์ ฉะนั้นถ้าศึกษาปฏิจจสมุปบาทแล้ว สามารถถอดถอนอัตตาตัวตนลงได้จนหมดสิ้นไม่มีเหลือ ก็เป็นอันสำเร็จประโยชน์ในการศึกษาปฏิจจสมุปบาทโดยสมบูรณ์แล้ว นั่นย่อมหมายความว่าผู้นั้นได้จบกิจพรหมจรรย์สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว